เกียรควักเลนเทพออกมาถ่ายแปดห้าห้า
โอ้วุ่นวายถ่ายไม่ทัน
ผมขี้เกียจควักเลนเทพออกมาถ่ายแปดห้าห้า จะเอาเลนเทพมาถ่ายแปดห้าห้า
ขบวน สามเจ็ดและขบวนสี่ห้าด่วนพิเศษ ทำขบวนโดยฮิตาชิสี่ห้าศูนย์สาม สิบห้านาฬิกาสามสิบห้านาทีวันนี้ไม่เสียเวลา ขบวนสินค้าเก้าแปดหกนะครับสิบห้านาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที วันนี้ก็วันพฤหัสบดีที่สิบห้า กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฮิตาชิทำขบวนครับ เป็นอะไรที่หวือหวามากๆขบวนเก้าแปดหกเป็นขบวนสินค้ามาจากทางใต้ครับสู่ไหงโกลก หลังจากขบวนนี้เข้าครับ ขบวนสามเจ็ดก็ออกทันที โอ้ไม่ออกครับออกแค่หัว พอจะเปลี่ยนหัวนะครับ เย้ โอ้วุ่นวายถ่ายไม่ทัน ไม่ได้หันไปดูเลยครับเมื่อกี้เห็นเขาเหมือนจะออกเหมือนจะออก ไม่เห็นเขาว่าจะถอดหัวเลย ก็ ดูแต่เก้าแปดหกหันมานึกว่าออกแล้วเสียงลั่นๆปรากฏว่าเปลี่ยนหัวรถจักรครับหัวรถจักรออกไปแล้ว เออ ง่าแล้วมีตู้ตองหนึ่งมาแล้วครับ ตู้บพห หนึ่ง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  ไม่ใช่ตองนะยิ่งกว่าตองอีก ชานชาลาที่สามบางซื่อครับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยพามารับชม นี่เป็นขบวนสินค้านะครับเข้ามาแล้วฮิตาชิทำขบวน เราอยู่ที่บางซื่อนะสิบห้านาฬิกาสี่สิบสองนาทีวันที่สิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ขณะนี้ทางสถานีชุมทางบางซื่อกำลังเปิดขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณสามเจ็ดพ่วงต่อด้วยด่วนพิเศษระหว่างประเทศสี่ห้า ขบวนรถเที่ยวนี้มาออกจากสถานีชุมทางบางซื่อแล้วจะไปส่งผู้โดยสารที่บางบำรุงศาลายานครปฐมสถานีต่อไปครับ
สามเจ็ดออกแล้วนะครับสามเจ็ดกับสี่ห้า มีคนโบกมือ bye bye ครับ ขบวนสามศูนย์หนึ่งกรุงเทพลพบุรีเข้า ชานชาลาสามบางซื่อ สิบเจ็ดนาฬิกาสองนาที
รอยขบวนรถจอดสนิทเป็นที่เรียบร้อยก่อนนะคะ
นี่เป็นรถชานเมือง
ที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อ
จี อี เอทำขบวนครับ
ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่สามขณะนี้เป็นขบวนรถ ชานเมืองขบวนที่สามศูนย์หนึ่งกรุงเทพลพบุรีมีตัวโดยสารแล้วนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ ในชานชาลาที่สามเป็นขบวนรถชานเมืองขบวนสามศูนย์หนึ่งกรุงเทพลพบุรีนำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ ขบวนสามศูนย์หนึ่งเมื่อออกจากสถานีชุมทางบางซื่อไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานี
คนแล้วขึ้นแล้วก็หายหมดแล้วครับ
บางเขนหลักสี่ดอนเมืองตลอดปลายทางสถานี ลพบุรีค่ะ
ได้เวลารถออกแล้ว จี อี เอ สี่ห้าสามสาม
ตู้เขียวผมไม่เคยนั่ง
ผม เอฟ ซี นะ เอฟ ซี
ตู้เขียว
สบาย เอฟ ซี คือแบบคือมามาทีไรนี้
ตู้เขียวต้องต้องต้องซื้อตู้ตู้เขียว
ไม่เราต้องเป็นตู้เขียว
ตู้เขียวที่เป็นเบาะนวม
เบาะนวมมีไม่มี
ส่งผู้โดยสารถึงหน้าโรงรถจักรดีเซลบางซื่อแล้วนะครับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อย รายงาน
ผมไม่ได้ใช้สายสีแดงบ่อย ประเด็นนะ
จอดครับจอด ตอนนี้ เขตเออ ตั้งมาจาก ตอน ไว
ขบวนเปล่ายาวๆนะครับ ขบวนเปล่านี้พ่วงมาสองขบวนนะเซตยาว ที อี เอ สี่ห้าสามหนึ่ง เป็น เซตแรกนะครับ เดี๋ยวเซตที่สองอยู่ตรงกลางไม่รู้ว่าจะเป็นรถคันไหน นี่คือขบวนเปล่าที่ยาวๆ เดี๋ยวเราดูว่าตัวที่สองนี่เป็นรถจากอะไรนะน่าจะเป็นอัลสตอม อ่าไม่ใช่อัลสตอมแล้ว ที อี เอ นะครับเหมือนกันเลย
ตรงกลาง
ที อี เอ สี่ห้าสี่หกครับ เซตสอง ยาวๆเลยนี่คือ รถเปล่าที่ยาวมาก
อันนี้มั้ยคอมพิวเตอร์
อันนี้ไงใช่ใช่ใช่ มาแล้วมาแล้ว
ยาวเลยครับยาวเลย ในส่วนตรงนี้ก็จะมีขบวนรถเข้ามาครับ รถชานเมือง
ที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อ ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่ สามขณะนี้เป็นขบวนรถชานเมืองขบวนที่สามสี่หนึ่งกรุงเทพชุมทาง
สามสี่หนึ่งนะครับกรุงเทพแก่งคอย
ขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะในชานชาลาที่
สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาที
สามเป็นขบวนรถชานเมืองขบวนสามสี่หนึ่งกรุงเทพชุมทางแก่งคอยนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นบนขบวนรถให้เป็นที่
ผู้คนก็ลงที่บางซื่อเยอะอยู่นะครับก็คือมาจาก ช่วงหัวลำโพงนะเดินทางมา แล้วก็มาลงที่นี่ ใช้เวลาไม่นานนะครับจากหัวลำโพงมา ก็ถือว่าเป็นขบวนสั้นๆนะครับเพราะว่าวิ่งทางตรงแต่ถ้านั่งรถเมล์นี่อ้อมโลกแล้วก็รถติด แต่ถ้านั่งรถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที สีน้ำเงินก็อ้อมโลกเหมือนกันครับตีโค้งไกลค่าโดยสารสี่สิบสองบาทจากหัวลำโพงมาบางซื่อ แต่ถ้านั่งรถไฟอันนี้จากหัวลำโพงมาก็ ไม่แพงครับ ผมนั่ง กรุงเทพบ้านภาชีมาลงตรงนี้ก็คือสองบาท ค่ากระดาษไม่รู้พอหรือเปล่าคุ้มหรือเปล่า
ขบวนสามสี่หนึ่งออกจากสถานีชุมทางบางซื่อไปแล้วจะหยุดรับส่งโดยสารสถานี บางเขนหลักสี่ดอนเมืองตลอดปลายทางสถานี แก่งคอย
รถจะออกแล้วนะครับคันนี้เป็นอัลสตอม ดูมีมีหมวกข้างบนนะอัลสตอมรุ่นนี้เหมือนจะออกมาใหม่ ข้างบนตู้แอร์เปล่า ไม่น่าใช่ สี่สี่หนึ่งสามครับ อัลสตอมสี่สี่หนึ่งสาม ทำขบวน กรุงเทพแก่งคอยขบวนที่สามสี่หนึ่ง เร่งเครื่องพร้อมควันครับ ออกไปแล้วครับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อย รายงาน สิบห้า โอ้ สิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ อยู่ที่สถานีบางซื่อ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีขบวนเด่นชัยกรุงเทพ ขบวนที่หนึ่งหนึ่งสองครับ โอ้นายต้าครับนายต้า ทีมงานล่ารถไฟเหมือนกันครับนะอยู่บนขบวน นายต้าขาโหดนะช่องไทยเรลแฟนนิ่ง มากับขบวนนี้ จอดแล้วนะครับหนึ่งหนึ่งสอง Take Photo ถ่ายไปเรื่อยรายงาน ขบวนที่กำลังเข้ามาครับแปดสาม
ชาลาที่สองเดินข้ามไปมาในชานชาลาที่สองระมัดระวังอันตรายด้วยนะคะ
สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที กรุงเทพตรังขบวนแปดสาม
ผู้โดยสารรอให้ขบวนรถจอดสนิทเป็นที่เรียบร้อยก่อนนะคะ
ทำขบวนด้วย จี อี เอ สี่ห้าสองห้า โอ้จอดเลยมาไกลเลยทีเดียว ในส่วนของตู้สัมภาระก็จะมีการยก รถมอเตอร์ไซค์ขึ้นตู้นะครับบรรทุกไปกับขบวนนี้ ดูใหญ่ๆไปเลยเต็มจอเต็มจอ นี่รถจาก จี อี เอ นะครับ นี่ครับที่โบกมือให้บนขบวนรถหนึ่งหนึ่งสองเมื่อครู่
ครับ
คันนี้แหละครับ
สองแล้วลงมาเลย ตอนนี้รับแจ้งมาว่า
นี่คือรถ จี เอ นะฮะสี่ห้าสองห้า ตราบุรฉัตรคันนี้เป็นสีทองนะครับไม่ใช่สีแดงน้ำหมากที่เราเคยเห็น สัมภาระก็พร้อมแล้วครับขนขึ้นหมดแล้ว ส่งตั๋วรับตั๋วเรียบร้อยครับ พร้อมที่จะเดินทาง เดี๋ยวมารอฟังเสียงหวีด จะสะเทือนขนาดไหน ตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับ ส่งมอบตั๋วมอบของอะไรกันเรียบร้อย
มีผู้โดยสารแล้วนำสิ่งของสัมภาระของท่านรอการโดยสารได้ในชานชาลา
พร้อมพร้อมยังพร้อมยังอ่า
ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารชมขบวนรถ ชานเมืองขบวนสามห้าห้ากรุงเทพ สุพรรณบุรีนำสิ่งของและสัมภาระของท่านรอการโดยสารในชานชาลาที่หนึ่งอีกสักครู่ขบวนรถชานเมืองขบวนสามห้าห้ากรุงเทพสุพรรณบุรีจะเข้าเทียบในชานชาลาที่หนึ่งค่ะ ได้เวลาทางสถานีจะปล่อยขบวนรถด่วนขบวนที่แปดสามออกจากสถานี
รถด่วนแปดสามกำลังจะออก
ทางบางซื่อไปแล้วใช้จุดรับส่งผู้โดยสารสถานี บางบำรุงศาลายานครปฐมตลอดสถานีปลายทาง
เปิดไฟแล้วรอเสียงหวีดนะ
ในกอง
ถ้าปิดกล้องไปแล้วเขาเปิดพอดีก็จะไม่ได้ยินเสียงเลยก็แหม รอรอรอจังหวะ ก็เลยต้อง <laughs> เปิดล่างฮะเห็นเขาตั้งท่าตั้งท่าจะออก นี่แหละครับ
ไม่ได้ โอ้ยแปดสาม เมื่อวาน
บสพสองสองครับตู้แรกสวย เลขเลขสวยเลขเด็ดบชสหนึ่งศูนย์สองหนึ่ง กรุงเทพตังคนแน่นเลยนะฮะบชสหนึ่งศูนย์สี่เจ็ด
เปิดเลย
เทียบเลยคน
ไปการเมืองไป
บชทหนึ่งศูนย์ศูนย์สอง แล้วก็ตู้แอร์ครับอ่านข้ามไปตู้หนึ่งนะ มองไม่ทันบนทปหนึ่งหนึ่งสองแปด ตู้ชั้นสองบนทปหนึ่งหนึ่งสามศูนย์บนทปหนึ่งหนึ่งสามแปดบนทปหนึ่งหนึ่งสองหนึ่ง และตู้สุดท้ายครับชั้นหนึ่งบนอปหนึ่งศูนย์หนึ่งสาม แล้วนี่ครับรถเปล่า ซี เอ็น อาร์ วิ่งสวนมา สี่สองหนึ่งเจ็ดเสียงหวีดลั่นมาก
ชาลาที่สี่ระมัดระวังอันตรายด้วย
เป็นรถเปล่า
รถของเราที่ค่ะในชานชาลา
ขบวนกรุงเทพ
ระมัดระวังอันตรายด้วยนะคะ
หนองคาย วิ่งเข้าไปทำขบวนที่สถานีกรุงเทพครับ แม่เสียงลั่นๆเลย ค่อยๆวิ่งผ่านชานชาลาสี่สถานีบางซื่อนะครับ
ขอบชานชาลาที่หนึ่งเดินข้ามไปมาในชานชาลาที่หนึ่งระมัดระวังอันตรายด้วยนะคะผู้โดยสารขอให้พ้นเส้นเหลืองด้วยนะคะเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารอย่าลืมขอบชานชาลา
ชานชาลาที่หนึ่ง น่าจะเป็นรถชานเมืองสามห้าห้า กรุงเทพสุพรรณบุรีครับเป็นรถดีเซลราง เข้ามาแล้วครับ มือไม้สั่นนะ ขบวนสามห้าเข้าจอดแล้วครับ ชานชาลาหนึ่งกรุงเทพ รถจอดแค่ตรงนั้นแหละครับเพราะว่าขบวนสั้นๆ